รถตู้ โตโยต้า หลังคาสูง แต่ง วี ไอ พี ปี สองพันสี่ เครื่องดีเซล ห้า แอล สามพัน ซีซี พร้อมใช้งาน เอกสารครบ เครื่องเดิมดีเซล ห้า แอล สามพัน ซีซี เครื่องปกติดี ใช้งานได้ปกติ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนปกติวิ่งไกลสบาย เกียร์ธรรมดาเข้าปกติ สมบูรณ์ ไม่หลุด สีสวย มีริ้วรอยบ้าง ไม่เคยชนหนัก พวงมาลัย power ภายในสวย แต่ง วี ไอ พี เต็มระบบ ภายในเบาะครบ ปรับเอนอิสระทุกตัว แอร์เย็นหน้า หลัง ชุดแต่งรอบคัน เครื่องเสียง ดังฟังเพราะ power preamp ครบครบช่วงล่างดีมากมากเลี้ยวไม่ดัง ขับขี่ไม่ดัง ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด ทรงหล่อหล่อซิ่งซิ่งยังดี ดอกเพียบ ใช้ยาวๆภาษีไม่ขาด ภาษีปี หกห้า เอกสารครบพร้อมโอนทั่วไทย สนใจดูรถพระรามสองซอยวัดพันท้าย
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆออกจะเหงาๆแต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้